งไปเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่ ดอกแคแห้งค่ะ อืม ดอกแคแห้ง เขาใส่อันนั้นอันว่าสบายดีพวกเจ้า Hello everyone สบายดีทุกคน Gonna make some soup today. Ah, this is the tender beef tender. They dry it. They send from my country. We're gonna make with a mushroom and some อย่างวะมาอย่างภาษาอังกฤษกูก็ลืมซะแล้ว Oh, this is all bitter. This is bitter too. นี่แหละพวกเจ้าค่อยค่อยได้หนังมาแต่บ้านเฮาพุ่นน่ะเห็นบ่ หนังเค็มเพิ่นฝากมาให้นะเขาก็มาตัดมาตัดอาจจะตอนใหญ่เด้อ ตัดยากเว้ยยากเว้ย นี่แหละก็สิมา เฮ็ดเอาะหลามใส่เห็ดแล้วก็ใส่หมักแข้งหมักแข้งยังมีอยู่สิบอันนั่นอีกอยู่ แล้วก็มีแต่ขมมีแต่เครื่องขมๆแล้วก็ได้ดอกแคแห้งมาแต่บ้านเฮานี่เด้ ดอกแคแห้งเขากำลังแช่น้ำ เอาะหลาม แต่สิเอาะเน้นใส่แต่กดแนวขมๆกินเด้อมื้อนี้เด้อนี่เด้ นี่เด้ดอกแคแช่เรียบร้อยแล้วดอกแคมาแต่บ้าน นี่ มาเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ อืมมาเบิ่งเอาะหลามมากินนำกันเด้อแซ่บๆมื้อนี้เอาใบขี้หูดหัวสิงไคลงไปเนาะพวกเจ้า ทำมาเอาะ อันนี้ซะก่อน เอาหลามนี่เฮาก็ต้องได้ใส่อัน ข้าวคั่วเด้อพวกเจ้าเด้อ พุ่นแหละถ้าหนังมันอ่อนพุ่นแหละนี่ หนังได้ที่เราจะมาเอาเห็ดลงเอาผักลง ทีนี้ค่อยใส่ปลาแดกแป้งนัวลงไปเกลือลงไปละ นี่ กินเอาะหลามกันเด้อมื้อนี้เด้อ ง่ายกว่ามาในเฮือนแหละพวกเจ้า บั้งแก๊สข่อยเบิดหั่นน่ะพ่อใหญ่บ้านเด้อบ่อยู่บัดนี้โอ้ย บ่มีไผไปซื้อบั้งแก๊สให้ข่อย นี่เด้ เอ็น เอ็นงัวเฮาก็ได้เนาะนี่เด้ เอาะหลามนี่ต้องใส่ข้าวคั่วเด้อพวกเจ้าเด้อ เอาข้าวคั่วลงไป อืม ข่อยใส่บ่วงหนึ่งและนี่บ่วงที่สองแล้วนะ มาวันนี้จะเอาเห็ดลงไปเด้อพวกเจ้าเด้อ อืม เอาเห็ดลงไปแล้วจักหน่อยเขาก็มาเอาอัน อันนั้นลง อัน นี่พวกเจ้า เอาเห็ดลงไปแล้วเด้อนี่เด้อ เขาได้ย้ายเข้ามาทางในนี่เพราะว่าอยู่นอกหั่นอัน บั้งแก๊สเขาตายพวกเจ้าเอ้ยพ่อใหญ่บ้านสะพัดบ่อยู่ นี่ค่อยเอาเห็ดลงไปแล้วนี่นะ หนังก็ใกล้สิสุกแล้วขอเอาเห็ดลงไปจักหน่อยค่อยก็มาเอาอันอิหยังเกาะพวกเจ้า มาเอาอันนั้นนั่นนะ โอ้ย ดอกแคลงกับอันมักแข้งกับซุมนั่นลงเนาะนี่เด้ไฟอยู่ในเฮือนนี่ข่อยสั่งคือหยังนี่มันบ่อยากแฮงอันนั้นมาเบิ่งเดี๋ยวฟดเนาะฟดปกๆแล้วพวกเจ้าเห็นบ่ไฟข่อยอยู่นี่มันบ่อยากมันบ่อยากอันนั้นบ่อยากแฮงเด้อไฟในเฮือนข่อยนี่ก็ข่อยจังเฮ็ดกินแต่อยู่นอกหั้นนะพ่อใหญ่บ้านกำลังออเดอร์อันเตาใหม่มาอยู่พวกเจ้า เตานี้บ่อยากแฮงมากินอันเอาะหลามนำกันเนาะมื้อนี้ไม่ได้ค่อยจะเอาดอกแคลงไปเด้อพวกเจ้าเด้อนี่ ดอกแคแห้งค่ะอืมดอกแคแห้งเอาะหลามหนังแห้งมาแต่บ้านเด้อพวกเจ้าเด้อหนังเด้อหนังงัวหั่นน่ะนี่เด้นี่เด้นี่เห็นบ่เอาะหลามหนังงัวเขาผู้ใดเคยกินเด้อเดี๋ยวค่อยจะเอามาแข้งกับผักกันนั้นลงไปอีกคมขนาดแล้วนี่นะไฟมันก็บ่ได้ใจข่อยให้มันซาดข่อยเป็นตาซังอืมใส่อันข้าวคั่วเด้อพวกเจ้าเด้อเอาะหลามนี่คือสิใส่ข้าวคั่วเด้อแล้วแต่ผู้มักบางคนก็ใส่ข้าวอันนั้นธรรมดานี่เด้กินเอาะหลามนำกันเด้อมื้อนี้เด้อเอาท่าเพิ่นเดี๋ยวสุกใกล้สิสุกแล้วเด้อพวกเจ้าหั่นเด้จากนั้นก็สิเอาอันมะแขว้งกับฟักผักมักใส่ลงเนาะนี่ประมาณนี้เนาะนี่เด้เอาะหลามเอ็นก็อ่อนแล้วเด้อนี่เด้หนังงัวหนังงัวน่ะอ่อนละนี่ใส่อันนี่เด้เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่สุกแล้วพอแก้วค่อยเอาออกมานอกละเพราะว่าอยู่ในมันบ่เห็นหุงโพดเนาะนี่เด้นี่เด้หนังงัวก็ลประมาณนี้เนาะนี่เด้อ่อนแล้วเด้อพวกเจ้าเด้ออืมเขาก็เฮ็ดตอนใหญ่โพดเนาะหน้าที่สิเฮ็ดตอนน้อยๆลงก่อนนี่อืมตอนใหญ่ตัดขาดยากหลายก็เลยเฮ็ดตอนเบ้อๆซะว่าเอื้อยข่อยนี่สิยำได้บ่นี่เนาะอืมใส่มะแขว้งใส่เห็ดอืมเอาะหลามมามามาอ๋อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาเฮ็ดกินให้เบิ่งเนาะอืมกินเอาะหลามนำกันนี่เด้อืม มา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หนังงัวล้วนเดี๋ยวนี้พวกเจ้าเด้อ มาเด้อมาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบใจทุกคน ทุกเม่นกำลังใจให้ Thank you everyone for watching. It's a beef tender, you guys. This is beef tender. I make soup with a bitter vegetable. มีอันน่ะ ดอกแคมีเห็ด มีหยังพร้อมด้วยอยู่นี่เด้อ มาพวกเจ้า ขอบคุณอยู่ดีมีแฮงบ๊ายบาย